สวัสดีครับพ้อกับช่องอ้ายเด่นครับ มื้อนี้พามาเบิ่งควายครับ ควายงาม แนมหน้าเฮาแล้ว ตอนนี้ควายแนมหน้าครับ เป็นควายอายุประมาณ 2 ปีครับ กำลังสิเข้า 2 ปี ซื้อไว้แต่น้อยๆครับ มีคนมาให้ราคาอยู่ สูงครับ สูงกว่าควายปกติ มืดเถอะวะ มืดวะ นั่นครับ อีกตัวหนึ่งนี่มีลูกครับ แต่กำไลนี่สิสูงกว่าครับ เป็นควายที่มีความสูงครับ มีความสูง ขาขาว ท้องขาว ตาขาวนะครับ ครับ นี่สูงกว่าควายปกติอยู่ครับ ควายบ้านๆ ควายไทยครับ ตัวนั้นท้องครับ ตัวนี้เป็นควายสาว อายุประมาณ 2 ปี ใกล้สิ เดี๋ยวก็ผสมแล้วครับ อีกจักหน่อยครับ ก็มีคนมาให้ราคาอยู่ครับ แต่บ่ได้ขายครับ เอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวหาตัวงามๆใส่ บ่ค่อยคุ้นคนนะครับ ผมบ่ได้เป็นคนเลี้ยง พ่อเป็นคนเลี้ยงครับ มันเดิน <laughs> มา มันบ่คุ้นคนครับ บ่คุ้นเฮาครับ นี่ครับ บ่ค่อยคุ้นครับ นั่นอีกตัวครับ ตัวนี้ท้องครับ ตัวนี้ท้อง แต่ว่าบ่ค่อยสูงนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นควายสมัยเก่าครับ ตัวนี้ ควายสมัยเก่า เตี้ยครับ กำไลนี่สิสูงครับ ชื่อน้องกำไลครับ ถือว่ามีความสูง เป็นควายสาวครับ เป็นควายสาวที่ถือว่าสวยงามเลยแหละครับ เดี๋ยวจะผสมกับพ่องามๆเบิ่งครับ พ่องามๆแล้วก็สิให้ลูกออกมาน่าจะ ถ้าได้ลูกก็จะมีความใหญ่กว่านี้ครับ ราคาก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกหลาย อีกครึ่งหนึ่งพุ้นนะครับ ก็เพิ่นมาให้อยู่นี่ เลี้ยงง่ายครับ กินหญ้า นี่แหละครับ น้องกำไล ตัวเมีย ขาขาว ถุงเท้าขาว เพิ่นว่า หน้าอกขาว มันจะผิวดำนี่ครับ ผิวดำกว่าครับ ควาย อันนี้มันจะผิวดำกว่าครับ ผิวดำกว่า ตัวนั้นจะออกเทาๆ ครับ ออกเทาๆ ไม่รู้ว่าย้อนแสงบ่เด้อพี่น้อง เอาละครับ มื้อนี้พามาเบิ่งควายงาม ควายธรรมชาติบ้านเฮาครับ นี่ครับ รูปลักษณะของตะหัดเลี้ยงครับ เอาหาพ่อตัวงามมาผสมเบิ่งครับ ใส่ลูกงามบ่ สำหรับงัวสาวตัวนี้ครับ อายุ 2 ปีครับ อายุ 2 ปี กุมภานี่ก็เข้ามกรากุมภาเท่าไหร่ละ 2 ปี ประมาณ 2 ปีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อครับเด้อ นี่ ถ้าเบิ่งบรรยากาศสวนครับ เลี้ยงอยู่ละสวน เลี้ยงอยู่ละสวนเจ้าของครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ